ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มันมักจะแบบมาเป็นแพ็กเกจ
ใช่ตอนนั้นมาทีเดียวโครมเลย แล้วตอนนั้นพี่ไม่ว่างพี่ไม่ว่างเลยแบบพี่ทำงานอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ยุ่งมาก
อืม อืมอืมอืม ใช่ป่ะช่วงที่หนูรถดับใช่ป่ะ
ๆใช่
น่าสงสาร
น่าสงสารจริงย้อนกลับไปแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแม่งน่าสงสารมากเลย <laughs> อืม ขอตัวไปนอนฝันคุณ แพ็คใหญ่เหมือนกัน
แพ็กใหญ่ครับ
<laughs> ไม่ต้องจะพี่เออวยพรหน่อยค่ะนี่เพื่อนหนู AP
AP AP ไม่ใช่ AB นะฮะอ๋อคนนี้ แพ็คใหญ่นี่คือแบบเจอเหมือนกันใช่ไหมคล้ายๆแบบนี้เฮ้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ แบบถ้าเป็นมนุษย์ต้องเจอ เออถ้าเราไม่ใช่มนุษย์อะเราจะไม่เจอเลยเรื่องราวแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคือโชคดีมาก แล้วส่วนแล้วเราก็จะทุกข์เราจะไม่ทุกข์ในเรื่องเดิม กับคนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย
สุดท้ายกลับไปทุกข์กับคนเดิม
อ๋อกับช่วยคนเดิมเหรอ
แล้วเราก็หอน
มันเป็นทางเลือกไว้มันเป็นทางเลือก ไม่มีใครเลือกให้เราได้เออเราเลือกของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับไปแล้วทุกข์ ก็จงขอบคุณตัวเองที่แบบพาตัวเองกลับไปทุกข์อีกเพราะเราอาจจะชอบเสพความทุกข์ก็ได้ อะไรแบบเนี้ยจนทุกข์ให้พอเออแล้วมันเราก็จะออกมาได้เองโดยที่แบบ มันไม่มีความหมายไปเองอะ ถ้าแค่ยังรู้สึกว่าอยากกลับไปก็กลับไป กลับไปให้มันสาแก่ใจ แล้วถึงเวลาที่ต้องพอก็พอ มันก็จะเดินออกมาอย่างแบบเออเสียเวลาว่ะไปหาอะไรกินดีกว่าอะไรเงี้ย
สงสารพี่เติ้ลค่ะโอเค อุ้ยอุ้ยขอโทษมากไม่อะไร
เออ
ไม่คือ แล้วพี่เอจัดการเรื่องแบบนี้ไงพี่เอก็แบบนี่พี่เอก็พูดอยู่ว่าทุกข์ให้พอกลับไปทุกข์ให้พอเอาอีกเจ็บอีก
อืมห้ามไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะคำแนะนำที่ดีที่สุดต่อให้พี่อ้อยพี่ฉอดหรือว่านันเน็กก็ตาม เราก็ไม่เชื่อนันเน็กก็จะบอกมึงก็ไม่เชื่อหรอกกูบอกมึงอ่ะมึงก็ไปเลือกอย่างนี้เพราะฉะนั้นมึงกลับไป ให้มันรู้ให้มันรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ถึงเวลามันก็จะออกมาเอง อะไรอย่างเงี้ยเขาได้แค่แนะนำแล้วก็รับฟังซึ่งมันดีมากๆแล้วอะ ที่แบบมีคนฟังเราอะ
อืม
อืมแต่บางคนเขาก็เขาไม่ได้ฟังอย่างเดียวเขาเหมือนเขาไปเป็นเราเลยนะ เออเขารักเราเขาก็จะเครียดไปด้วยเพื่อนเพื่อนเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คิดว่าตัวเองอ่ะเจออย่างนั้นเองเว้ย อืมเพื่อนแต่เพื่อนที่รักกันจริงๆจะเป็นแบบนี้เวลามีคนปรึกษา มันเก็บความเครียดมาคิดแทนแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของตัวเอง ซึ่งอันนี้ดีนะฮะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าทุกความเสียใจและความเจ็บปวดในชีวิตเราอะมันมีคุณค่าเสมอว่าทำให้เราอะ up level ของจิตใจและความอดทนให้มันมากขึ้น อันนี้ Club Friday หรือเปล่าฮะเนี่ย <laughs> อย่างพี่กับหนูอะ เวลามีอะไรที่มัน ไม่ตรงกันพอเราผ่านมันมาได้เราคุยเราก็จะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปในบางอย่าง เราแข็งแรงขึ้นในบางความรู้สึกที่มันอ่อนไหว แล้วมันก็จะไม่กลับไปเงี่ยวในเรื่องเดิม <laughs> อาจจะเป็นเงี่ยวในเรื่องใหม่
แก
ซึ่ง
เดิม
เออมันเป็นการ up level อะครับเหมือน iOS ที่มันพัฒนาขึ้นแล้วเครื่องเก่าใช้ไม่ได้อะ
สาธุนี่แหละคนลองเองจริงอืมจริงสาธุค่ะไม่เอาแล้วค่ะขอบคุณนะคะเขาบอก
<laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ ก็ขอให้แบบว่าจริงๆทุกอย่างมันเป็นชะตาครับเวลาเราจะเจอใครหรือไม่เจอใครอ่ะเออหรืออยู่ใครไม่ได้หรืออยู่ใครได้อ่ะ เพราะก่อนนะที่พี่จะเจอเนี่ยน้องคนเนี้ยที่จะเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ย พี่ก็เพิ่งประกาศว่าพี่จะโสดตลอดชีวิต เพราะว่า มันก็ดีไงความโสดมันดีนะเราทำอะไรได้ทุกอย่างแต่แค่มันไม่มี inspiration มันไม่สามารถยิ้มได้บ่อยๆมันแบบมันต้องนิ่งมากๆอ่ะ ซึ่ง บางคนก็ชอบความโสดเพื่อนพี่มันยังโสดอยู่แบบ เฮฮาปาร์ตี้ตลอดเวลาแต่ก็เหงาโคตรเหงาเลยฮะ
พี่เอ พี่เอ move นานไหมนานพี่เอเป็นคน move นาน อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่
อืมส่วนใหญ่ไม่ค่อย move เอง <laughs> โดนทิ้ง
ต้องมีคนมา move ต้องไปตัดงานใช่จะ4 ทุ่มแล้ว ทำไมพูดดีจัง
อ๋อ
ทางเพลงมาอยู่ในคนน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ครับครับ
ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญใช่ค่ะทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญที่เรามาเจอกันเราต้องทำบุญทำเวรทำกรรมหรือทำอะไรร่วมกันมาสักอย่างเราเลยมาเจอกันอ่ะ
อืมไม่คืออดีตอะเราไม่รู้ไงว่าเราทำอะไรแต่อนาคตเรา อยากจะรู้ไหมอะว่าเราจะทำอะไร
4 ทุ่ม
<laughs>
แล้วให้ไปยังทุกคนให้บุ๊กไปยังอู้พี่ต้นน้ำขอบคุณค่ะ ที่เห็นปีใหม่นี้ค่ะ
อนาคตครับอนาคตคือปัจจุบันนี่แหละฮะ
มี
นี่เรากำลังจะทำอนาคต
บา ยังไม่ได้แจกของเลย
เออใช่ คือแบรนด์เนี้ยแบรนด์นี้เขาใจดีมากๆแล้วเขาแจกจริงๆนะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ